ทำไมในเมนูเขาขายเป็นเซตอะไหนบอกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์ไง
ก็นี่ไง ฉันได้ voucher บุฟเฟ่มา ถ้าแกอยากสั่งอะไรอ่ะ แกสั่งได้เลยนะ
นี่ค่ะ พี่มี voucher บุฟเฟ่ต์พี่ขอใช้นะคะ
ทางร้านเราไม่มี voucher นี้นะคะ แล้วร้านเราก็ไม่ได้ขายแบบบุฟเฟ่ต์ด้วย
นี่น้องคิดจะโกงกันหรือเปล่าคะ หรือว่า
นี่เป็นเมนูของทางร้านเรานะคะ ถ้าอยากสั่งอะไรเนี่ยเรียกฉันได้เลยนะคะ
สั่งกันเยอะๆเลยนะ หิวจะแย่แล้วอ่ะ
อุ๊ย มีน้ำซุปแซ่บด้วยอ่ะกับน้ำซุปน้ำดำอ่ะ เอาทั้งสองอย่างเลยปะ
เอาเลยสิแก อุ้ยโย แกดูนี่สิ เนื้อลิปอายใบพายเนื้อวากิว ของชอบแกเลยนี่
สั่งหมดนี่เลยฮันนี่ วิดูนี่สิฮันนี่ มีซีฟู้ดด้วยอ่ะ ของโปรดแกเหมือนกันนี่
แกสั่งให้ฉันด้วยนะ อย่าลืมล่ะ
ได้
เดี๋ยวพวกแก ทำไมในเมนูเขาขายเป็นเซตอะไหนบอกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์ไง
ก็นี่ไง ฉันได้ voucher บุฟเฟ่มา ถ้าแกอยากสั่งอะไรอ่ะ แกสั่งได้เลยนะ จะได้ไม่ต้องไปเดินตักเองไง สบายออก เนอะ
ใช่แก ถ้างั้นอ่ะฉันขอเซตหมูเซตใหญ่หน่อยละกัน มื้อเนี้ยต้องเอาให้คุ้ม
สันคอหมูสไลด์อ่ะ เอามาให้หมดเลย
ได้เลย น้องคะ สั่งอาหารหน่อยค่ะ
น้องคะพี่เอาชุดหมูสามสหายนะคะ เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ
ได้ค่ะ
ส่วนพี่เอาซีฟู้ด1เซตนะคะ เน้นกุ้งให้พี่ด้วยค่ะ
ส่วนของพี่อ่ะเอาเซตเนื้อสามสหายนะครับ แล้วก็ขอเซตเนื้อพรีเมียมด้วย
มีใครอยากจะสั่งอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เอองั้นพี่สั่ง
พอแล้วค่ะ แค่นี้พอแล้วค่ะ
ดีนะ ที่เราสั่งมาเยอะอะฉันคิดแล้วว่าปอคงไม่สั่งอะไร
นี่ขนาดเป็นบุฟเฟ่ต์นะ นางยังไม่กล้าสั่งเลยอ่ะ
ไม่กล้าสั่งเพราะกลัวจะได้จ่ายเยอะไงล่ะ
แล้วเห็นชุดที่ใส่มาปะ เจอทีไรก็เห็นแต่ใส่ชุดนี้
ใช่ ใส่แต่ตัวเดิมๆซ้ำๆ
ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้จะประหยัดไปถึงไหน
ว้าย
ถ้ากินเสร็จแล้วอ่ะ อย่าลืมทำตามแผนที่บอกด้วยนะ
โอเค
ได้จ้า
หัวเราะอะไรกันอะ อย่าบอกนะว่าแอบคุยกันในกลุ่มแชทที่ไม่มีฉันอยู่อะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก พวกฉันจะแอบคุยกันโดยที่ไม่มีแกได้ไงล่ะ
ใช่ แกอะคิดมาก
โอ
โอ้
น่ากินมากเลยอ่ะ
นั่นสิ
เยอะขนาดเนี้ยจะกินหมดเหรอ
หมดสิปอ นี่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะ เนื้อเขายังไม่ได้มาเสิร์ฟเลย
มามามากินกันเถอะ
ไปไปไปกินกันเร็ว
กินผักไหม
อืม
เฮ้ยสุกแล้วสุกแล้วนี่นี่ชิ้นนี้ขอ ชอบกินผัก
อืม หมูนุ่มมาก แกลองกินดูสิ
แกก็กินผักบ้างนะฮันนี่
จ้า
โห น้ำซุปน้ำดำเข้มข้นมากเลยอ่ะอร่อยมากเลย
จริงเหรอ
อืม
อยากชิมบ้างอยากชิมบ้าง
ฉันชิมเลยแล้วกัน อืม น้ำซุปดีมากเลยอะแก
โยน้ำจิ้มอร่อยมากแกลองชิมดู
จริงเหรอ
อร่อยมาก
อืม อร่อยมากเลยอะ น้ำจิ้มดีมาก ลงหมูเพิ่มเลยนะ
อร่อยเนาะ
อร่อย
ดีอ่ะร้านเนี้ยดีอ่ะ
น้ำซุปดีจริงด้วยอะแก โห กุ้งตัวใหญ่มากเลยอะฉันขอนะ
ฉันขอ
อ๋อ
ขอนะนะ
เออ ก็ได้
อุ้ยฮันนี่ แล้วแบบนี้ก็หมดแล้วดิฉันยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
สั่งใหม่ก็ได้นี่ทั้งหมดอะเนอะ
จริงด้วย
โยแกต้องกินเยอะๆนะช่วงนี้แกผอมลงนะเข้าใจป่ะ
นี่ผอมแล้วเหรอแก
เออ <laughs> โยแกผอมลงนะ
อย่าแซวโยสิทุกคน
อิ่มมากเลยอ่ะ ของร้านนี้เขาดีจริงๆเลยเนาะ
อืม ฉันอิ่มมากเลยแก ฉันไม่ไหวละ
เออฉันก็เหมือนกันอิ่มมากเลยแต่อร่อยไว้วันหลังเรามากินกันอีกไหม
เอาสิ ฉันน่ะชอบร้านนี้มากเลย
แต่ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าเราสั่งมาเยอะมากจะกินกันหมดอะ
จริง
โอ้
ฉันว่าฉันขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยดีกว่าไม่ไหวแล้วเหมือนกันอะ
จ้า
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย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 แก ปอมันออกไปข้างนอกแล้วอะ งั้นเราไปกันเถอะ
อ้าว หายไปไหนกันหมดอ่ะ น้องคะ น้องเห็นเพื่อนพี่ไหมคะที่เขามากับพี่ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน
อ๋อ หนูเห็นว่าเพื่อนพี่เขากลับไปกันหมดแล้วนะคะ
ฮะ กลับไปหมดแล้วเหรอ อ้าว ทำไมไม่มีใครรับเลยอ่ะ งั้นเก็บตังค์เลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ทำไมเป็น 2,400 ล่ะคะ ไม่น่าจะใช่ราคานี้นะคะ มันเป็นบุฟเฟ่ต์199ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ พี่มี voucher บุฟเฟ่ต์หัวละ199มี4ใบพอดีพี่ขอใช้นะคะ
ทางร้านเราไม่มี voucher นี้นะคะ แล้วร้านเราก็ไม่ได้ขายแบบบุฟเฟ่ต์ด้วย
จะเป็นไปได้ไงคะ ก็พี่ได้ voucher นี้มาจากเพื่อนพี่ แล้วเพื่อนพี่ก็ได้มาจากร้านนี้ด้วย น้องลองดูอีกทีเถอะค่ะ
ร้านเราไม่มี voucher นี้จริงๆค่ะ รบกวนคุณลูกค้าจ่ายตามราคาที่แจ้งไว้ด้วยนะคะ
นี่น้องคิดจะโกงกันหรือเปล่าคะ หรือว่าน้องจะโกงทางร้านด้วย
เปล่านะคะ หนูเป็นแค่พนักงาน หนูไม่คิดจะโกงลูกค้าหรอกค่ะ ร้านนี้ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์จริงๆ แล้วเราก็คิดตามราคาที่ลูกค้าสั่งด้วย ถ้าไม่เชื่อพี่ลองดูอีกทีสิคะ
ถ้า voucher นี้ไม่ใช่ของทางร้านจริงๆงั้นแสดงว่าเพื่อนพี่
พีชี่โรเซ่ได้แล้วจ้ะ
นี่นะ
จ้า เออปอ วันอาทิตย์นี้อะวันเกิดแกใช่ปะ ฉันว่าจะชวนแกไปฉลองที่ร้านชาบูบุฟเฟ่ที่เปิดใหม่อ่ะ เพื่อนๆอยากกินนะ ไปด้วยกันนะปอ
ชาบูเหรอ ได้สิ เออ ว่าแต่ร้านที่จะไปนี่หัวเท่าไหร่เหรอ
หัวละ899 บาทอะ
ฮะ เออแกหรือว่าเราจะซื้ออะไรง่ายๆไปฉลองที่บ้านดีกว่าไหม
งั้นเอางี้ฉัน
เออนี่แกไม่ต้องบอกว่าแกจะเลี้ยงเลยนะฉันเกรงใจอ่ะ วันเกิดฉันฉันก็ต้องเป็นคนเลี้ยงสิ
นั่นไงฉันว่าละ แต่ว่าฉันมี voucher บุฟเฟ่ต์ลดราคานะเหลือหัวละ199 บาทเองนะไปด้วยกันเพื่อนๆอยากกินนะนะเนี่ย
อืม ก็ได้ก็ได้งั้นไปก็ได้
โอเคดีลงั้นเจอกันวันอาทิตย์ที่ร้านนะจ๊ะ
จ้ะ งั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ
จ้า
นี่พวกแกหลอกฉันเหรอเนี่ย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะปอ
อานี่ของขวัญจากพวกเรา
นี่เป็นอะไรกันเนี่ย พวกแกแกล้งฉันเหรอ
ก็วันนี้เป็นวันเกิดปอไง พวกเราก็เลย ฮันนี่มายัง
มาแล้วมาแล้ว
เค้กอะ
นี่ไงมาละ เอ้าแล้วจินอยู่ไหนอะ
จินไปเอาของขวัญที่รถอะ
อืม งั้นแบบนี้แผนเราก็พร้อมแล้วไปลุยกัน อ่ะเป่าเค้กก่อนสิ อธิษฐานด้วยนะ เย้
ฉันนึกว่าฉันจะโดนหลอกแล้วซะอีก
ก็ถ้าพวกฉันบอกว่าฉันจะพามาเลี้ยงแกก็คงไม่มาหรอกเพราะว่าแกขี้เกรงใจจะตาย
ใช่ อะไรอะไรอ่ะก็เอาแต่ประหยัด จะชวนไปเที่ยวไปกินอะไรอ่ะก็ไม่เคยจะไปเลย
ส่วนเรื่องค่าชาบูอ่ะแกไม่ต้องห่วงนะ พวกเราจ่ายเอง
ฉันขอบคุณพวกแกมากเลยนะที่เซอร์ไพรส์ฉันขนาดเนี้ย แต่ไม่เป็นไรหรอก มื้อเนี้ยฉันขอเลี้ยงเอง เพราะว่าค่าอาหารน่ะก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นซะหน่อย อีกอย่างพวกเรามากันตั้ง4 คน กินคุ้มมากแล้วก็อิ่มมากด้วย นะมื้อนี้ฉันขอเลี้ยงนะ
ถ้าปอบอกว่าจะเลี้ยงอ่ะงั้นเราขอโลภสั่งกลับบ้านสักเซตได้ไหม
ก็จริงดิโย
ถ้าลูกค้าอยากทานอีกทางร้านเรามีบริการจัดส่งแบบ Delivery ด้วยนะคะ
โอ้โห แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ เอาสักเซตก็ได้ครับ
โย ว่าแต่นี่อะไรเหรอ
ลองเปิดของขวัญดูสิ อยากรู้ว่าชอบไหม
เนี่ยพวกเราอ่ะตั้งใจซื้อให้มากเลยนะเพราะเห็นว่านัดเที่ยวกันทีไรอ่ะปอก็ใส่แต่เสื้อตัวเดิมจะได้มีเสื้อผ้าใส่ใหม่ๆบ้าง
ขอบคุณพวกแกมากเลยนะ วันนี้ฉันมีความสุขมากเลย
อ่ะเป่าเค้กอีกรอบไหม
อุ๊ยกินได้ไหม
ได้เลย
แต่กินแบบนี้นะ
ดี
เฮ้ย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 